ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ดูคุณยาย รักผ้าไหมหลุดจำนำมาตลอดนะคะ วันนี้คุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ของสวยงามของคุณยายก็คือผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะได้หยิบยกให้ท่านดูนะคะ เบอร์1ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เบอร์1ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษราคาอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า สีแดงข้างนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ คุณยายตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะสะดวกทางไลน์นะคะ add ไลน์ก็หาคุณยายนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ 1,400 บาทค่ะผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ สีแดงข้างนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกก็ จับตามองดูนะคะ ว่าผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะ ยับคำว่าโซ่ไก่เวลาเห็นสิ สีเปลี่ยนบ่
โอ้
ปกติ
แม่น
กดพับรอท่านนะคะรอท่านแม่บ้านจ้า เบอร์2ค่ะ ออกโทน สีแดงสดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ วันนี้คุณยายได้ผ้ามาโปรโมชั่นพิเศษ อยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ งานสวยนะคะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นสีแดงสดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ คุณยายขอครับรอท่านนะคะ ตามมาด้วยเบอร์3ผืนที่3ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ เป็นหยักๆก็เหมือนร้อยดาวก็ใช่ค่ะ เป็นบันไดสวรรค์ก็สวยนะคะ ค่ะเรียกได้หลายทางหลายมุมนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็จับตามองดูเวลาคุณยายหยิบยกนะคะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ งานสวยทุกผืนนะคะ เนื้อผ้านิ่มดีค่ะ เป็นผ้าไหมน้อยนะคะ ไหมน้อยกำมือเดียวสวยมากค่ะ ตามมาด้วยเบอร์4ค่ะ เบอร์4นี่ก็ ติดผืนนี้ติดมาเป็นชายคุยนะคะ ชายคุยยกดอกลายลูกแก้ว6ตะกอค่ะ ปกติราคานี้จะไม่ได้นะคะเพราะว่า ถ้ายกดอกลายลูกแก้วจะราคาสูงนะคะ มันติดมาคุณยายก็ตรงไปตรงมาไม่คัดแยกนะคะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะยกดอกลายลูกแก้วหน้านางนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ สีแดงสดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สดสวยโดดเด่นแพรวๆนะคะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ จับภาพใกล้จับภาพซูม ยกล่างยกบน เห็นช่วงล่างด้วย ค่ะเก็บพักรอท่านนะคะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ตามมาด้วยเบอร์5ค่ะโปรโมชั่นพิเศษเบอร์5นะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะสดใสโดดเด่นสวยมากค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอโปรโมชั่นพิเศษนะคะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอค่ะ ใส่ออกบุญก็สวยออกงานก็โดดเด่นนะคะเสริมสง่าราศีให้กับท่านแม่บ้านค่ะ เก็บพักรอท่านนะคะ ตามมาด้วยเบอร์6ค่ะ เบอร์6ก็ออกโทนสีเม็ดมะขามนะคะเม็ดมะขามแก่ค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ สวยทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ ช่องของคุณยายก็คือว่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ กดเข้าไปพิมพ์เข้าไปที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำก็ จะเห็นคุณยายยืนถือผ้าพี่รี่อยู่อย่างนี้แหละค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนจ้า ตามมาด้วยเบอร์7ค่ะ เบอร์7ก็ลายสวยนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายค่ะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าแน่นดีค่ะ เป็นสีม่วงมังคุดนะคะ ผืนนี้ค่ะม่วงมังคุดนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ดูคุณยายอยู่นะคะ คุณยายขอฝากคลิปละผืนนะคะ ขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณยายอยู่คุณยายขอฝากคลิปละผืนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ เก็บพับรอท่านนะคะ
โอ้ตะปูตะปูตะปู
ตามมาด้วยเบอร์8ค่ะ ผืนที่8นะคะ ดอกมะเขือก็คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะ เป็นดอกมะเขือค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ มีผ้าไหมเยอะๆไว้ในบ้านยิ่งดีนะคะ เป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้ค่ะ ผ้าไหมค่ะ แบ่งลูกแบ่งหลานนะคะ คนละ 2-3 ผืนก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานของเรานะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ ผ้าไหมเขาจะมีราศีกับตัวของเขาเองนะคะเขาจะขึ้นเงานะคะ เวลาใส่ไป ขยับตัวเคลื่อนย้ายไปผ้าไหมจะขึ้นเงานะคะ ขับเงาของเขาเอง มีราศีของเขาเองนะคะ ทำให้เสริมสง่าราศีโดดเด่นให้กับท่านผู้ใส่นะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า เก็บพับรอท่านค่ะ ตามมาด้วยผืนที่9นะคะเบอร์9ผืนที่9ค่ะ ทางด่วนสีแดงนะคะสดใสโดดเด่นแพรวพราวแดงข้างค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ไปที่ช่องแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะเป็นช่อง YouTube ของคุณแม่ค่ะ ค่ะสีสดใสโดดเด่นแพรวพราวใส่ออกบุญกฐินก็เสริมสง่าราศีสดสวยโดดเด่นนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะคุณยายตอบลูกค้าทำไลน์ค่ะ add ไลน์ก็หาคุณยายเลยนะคะเบอร์โทรของคุณยายก็ ไหนละป้ายคุณยายอารมณ์ออกวันนี้ลมแรงมากค่ะ คุณยายจะฝากเบอร์โทรของคุณยายไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะสวยมากค่ะสวยโดดเด่นแพรวพราวสีแดงข้างค่ะคุณยายเก็บพับรอท่านนะคะ ตามมาด้วยเบอร์10ค่ะ เบอร์10ก็สวยมากค่ะลายดอกแก้วค่ะ เหมาะสำหรับฝากญาติผู้ใหญ่เป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ลายดอกแก้วนี่ก็มันเป็นออก ญาติผู้ใหญ่ของเราจะชอบพวกคุณย่าคุณยายส่วนมากท่านจะชอบออกโทนสีทึบๆนะคะ ลายดอกแก้วนี่ก็สวยนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ใส่กลางคืนก็สวยกลางวันก็โดดเด่นนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหน add ไลน์ก็หาคุณยายแล้วก็เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาก็จับตามองนะคะ ว่าเหมาะสมกับท่านผืนไหนค่ะ สวยทุกผืนนะคะผ้าไหมค่ะ เขาจะมีราศีในตัวของเขานะคะผ้าไหมเนี่ยค่ะขยับตัวเคลื่อนย้ายจะสวยมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพรอท่านนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะเก็บภาพรอนะคะ ตามมาด้วยเบอร์11นะคะผืนที่11เป็นสีเขียวนะคะ สดสวยโดดเด่นแพรวๆนะคะสีเขียวค่ะสวยเขียวก้านมะลิสวยมากค่ะ ลายก็สวยนะคะช่างออกแบบได้หลายแบบหลายทางค่ะ ค่ะช่างเขาก็ออกช่างเป็นประดิษฐ์มากค่ะประดิษฐ์ไว้เลยมากค่ะลายแต่ละลายแต่ละผืนนี้ จะแปลกใหม่อยู่ตลอดนะคะ เป็นเขียวก้านมะลิสวยนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า สวยทุกผืนนะคะผ้าไหมสามตะกอค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาก็ จับตามองดูนะคะ ค่ะ
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 โปรดเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้ อยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจ
ตามมาด้วยเบอร์ 12ค่ะ
ช่วยกันสนับสนุนคนรุ่นใหม่
เบอร์ 12 ก็ติด
ถึงพึ่งได้
หน้านางค่ะติดหน้านางนะคะยกดอกลาย
ง่ายใช้คล่องใสซื่อมือสะอาดโปร่งใสมีคุณธรรมกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อตำบลโพนครกของเราโปรดเลือกนายประกอบแก้ววันเบอร์สี่
ยกดอกพริกไทยนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะแต่คุณยายไม่คัดแยกนะคะปนกันมาคุณยายก็ตรงไปตรงมานะคะ
เบอร์สี่ เบอร์สี่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนครกคนใหม่โปรดกาเบอร์สี่
ยกดอกลายลูกลายพริกไทยค่ะ หน้านางยกดอกลายพริกไทยหน้านางอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษ
เบอร์สี่ เบอร์สี่28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สี่
1,400 บาทจ้า
เบอร์สี่เบอร์สี่แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา
คนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งได้พกง่ายใช้คล่องใจซื่อมือสะอาดโปร่งใสมีคุณธรรมกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อตำบลโพนครกของเราโปรดเลือกนายประกอบแก้ววันเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนครกคนใหม่โปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ตามมาด้วยเบอร์ 13 ค่ะ ออกสีเขียวหยกนะคะ ลายทางด่วนสวยมากค่ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ 1,400 บาทค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ สีเขียวนี่เป็นสีเขียวหยกสวยมากค่ะ เขียวละมุนละไมค่ะ สวย นิ่มสลวยสวยทุกผืนโดดสดใสโดดเด่นแพรวพราวเวลาใส่ออกงานออกงานไปงานบุญก็สวยนะคะ งานกินเลี้ยงงานราตรีก็โดดเด่นนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เสริมสง่าราศีให้กับท่านแม่บ้านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ เป็นของฝากญาติผู้ใหญ่ก็ดีนะคะ สวยนะคะ ค่ะเวลางานเกษียณก็เป็นของฝากญาติผู้ใหญ่ก็สวยนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ สวยทุกผืนค่ะ ก็ตามมาด้วยเบอร์14ค่ะเบอร์14นี่ก็ เป็นหน้านางค่ะยกดอกลายพริกไทยหน้านางนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษ 1,400 บาทนะคะแต่คุณยายไม่คัดแยกนะคะตรงไปตรงมานะคะ ผ้าหน้านางพวกนี้ยกดอกจากราคานี้จะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะได้มาจากหลุดจำนำค่ะ ผืนนี้ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะหนามากค่ะเนื้อหนาค่ะ ค่ะลายก็โดดสดใสโดดเด่นเพียวพราวนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะซูมกล้องใกล้ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะมากค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ หยิบพับรอท่านนะคะท่านแม่บ้าน ตามมาด้วยเบอร์15ค่ะเบอร์15นี่ก็เป็นหน้านางนะคะ ค่ะเป็นติดหน้านางมาหลายผืนนะหน้านางผืนนี้สีธรรมชาติค่ะสีเปลือกไม้นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ 1,400 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นสีเปลือกไม้ค่ะหน้านางนะคะหน้านางสีเปลือกไม้ลายสวยมากค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 1,400 บาทจ้า นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะคุณยายไม่แยกไม่คัดนะคะตรงไปตรงมาค่ะติดหน้านางมาหลายผืนนะคะ หน้านางจะไม่ได้อยู่ราคานี้นะคะปกติหน้านางอยู่ที่หลักสองนะคะอยู่นี้ 1,400 บาทจ้า เป็นหน้านางเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะขอฝาก พี่น้องชาวไทยคลิปละผืนนะคะพี่น้องชาวไทยใจดีนะคะคุณยายขอฝากคลิปละผืนค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังให้คุณยายมาตลอดนะคะคุณยายก็ จะสู้ๆไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ากำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านกับยายนี้ให้กำลังใจดีมากค่ะ คุณยายขอเก็บภาพรอท่านนะคะ ค่ะท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนค่ะมีแต่คำว่ารวยๆค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ